สวัสดีค่ะ กินช็อปเที่ยวในไต้หวันนะคะ สวัสดีวันตรุษจีนนะคะ 新年快乐恭喜发财 วันนี้จะเป็น เอ่อวันทำงานของคือจะได้ทำวันอาทิตย์อาทิตย์สุดท้ายแล้ว คือจะหมดไอ้นี่แล้ว จะหมดเดือนมกราแล้วเพราะว่าอุ่นน่ะรับปากกับ หัวหน้าว่าจะทำแค่ถึงสิ้นเดือนมกรา คลิปนี้คลิปนี้ก็จะไม่ไม่ไม่มีอะไรมากมาย เดี๋ยวจะมารีวิว อุปกรณ์ในการทำงานของอุปกรณ์ที่ใช้บ่อยที่สุด อุปกรณ์ที่อุแบบพกติดตัวในไซต์งานเนาะ อันนี้ อันนี้ตรงเนี้ยจะเป็นเหล็กดูดที่เขาเรียกว่าซื้อเถ ซื้อเถ อันนี้เอาไว้ติด ติดตัวงาน เวลางานร่วงงานหกเยอะมันงานมันตัวเล็กมันเก็บยาก เนี่ยอันนี้ เขาเรียกว่าซื้อเถ แล้วก็ อันนี้ อันนี้หกเหลี่ยมเบอร์สาม หกเหลี่ยมเบอร์สาม เขาเรียกว่าเลี้ยวเจียว แล้วก็อันนี้อุพันไอ้นี่พันพันเหล็กดูดไว้ พันซื้อเถไว้ นี่ อันนี้ก็ต้องใช้ใช้ในการ ขันน็อตขันอะไรบนเครื่องเนาะบนเครื่อง เครื่องจักรที่อุทำงาน แล้วก็อันนี้คัตเตอร์เขาเรียกว่าเตาจืด เตาจืด อันนี้ใช้ตัด ใช้ตัด กระดาษตัดอะไรก็ได้ ใช้เขี่ยงาน ยุงเยอะ อันนี้เออทราย เออทรายตัวนี้เขาใช้ปิดหูเวลาเราเข้าเครื่องเครื่องที่มี เสียงดัง เพราะว่า ถ้าเราทำงานเกี่ยวกับเครื่องที่เสียงดัง นานๆเราจะ อาจจะหูหนวกก็ได้หูหนวกหรือหูอื้อ เราก็ต้อง ปิด ปิดหูไว้ อันนี้ปากกา อันนี้ปากกาเส้นเล็กเขาเรียกว่าชีปี เฮเซอร์ชีปีคือปากกาเส้นเล็กสีดำ อันนี้ ชูปี ชูปีเฮเซอร์ชูปี ปากกาเส้นใหญ่สีดำ เส้นเล็กเส้นใหญ่ อันนี้ไว้เขียนงานเวลาเราเปลี่ยนงานเปลี่ยนอะไร เวลาเราจะต่อกะกันอย่างเงี้ยเราก็ใช้ ในการเขียนบอกต่อ หรือว่างานเครื่องนี้เหมือนกับเครื่องนี้นะอะไรอย่างเงี้ย โอ้ยทำไมมียุง อันนี้คืออุต้องใช้ประจำ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็น ปากกาน้ำเงิน อันนี้คือเอาไว้ติ๊กชื่อเวลามาทำงาน แล้วก็ เขียนไบโอ หรือเขียนโน้ตเขียนอะไรต่างๆ สมมติว่า เราจำไม่ได้อย่างเงี้ย เหมือนศัพท์บางศัพท์อย่างเงี้ย หัวหน้าพูดมาเราจำไม่ได้ อูก็จะใช้ปากกาโน้ตไว้ เพราะอูก็ ไม่ได้ความจำดีเนาะ แล้วก็อันนี้เป็นใกล้จัง ใกล้จังหรือว่าอินจัง ตาปั๊มชื่อ อันนี้เป็นชื่อของหัวหน้า เอาไว้ปั๊มเวลาอูทำเวรทำความสะอาดอะไรเงี้ย ทำเสร็จเราก็เซ็นชื่อเราหรือเซ็นรหัส ไอ ดี ของเรา แล้วก็ปั๊มด้วย อินจังหรือว่าตาปั๊มที่เป็นชื่อของหัวหน้าเนาะ นี่ อันนี้ อันนี้หัวหน้าให้อูถือไว้ อันนี้แหนบ แหนบตัวนี้เขาใช้อะไร แหนบ อันนี้ตัวนี้เขาเรียกว่าเนจือ เนจือเนาะ อันนี้เขาใช้ หนีบงาน ใช้ ใช้คีบงาน งานที่เป็นตัวเล็กๆที่แบบว่าเราหยิบจับไม่สะดวกสบายอย่างเงี้ย ไม่ ไม่ถนัดอย่างเงี้ย คือเราก็ต้องใช้หนีบ หนีบขึ้นมาทีละนิดทีละนิดเนาะ อันนี้คือ ใช้ประมาณนี้ แล้วก็ อันนี้สมุดโน้ต สมุดโน้ต เอาไว้โน้ตเวลาทำงาน เนี่ย เอาไว้โน้ต เอาไว้เขียนเวลาเราแบบว่า จำไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย เผื่อลืมกันลืมอย่างเงี้ย อันนี้ก็จะเป็นซอง อันนี้บัตร ซองบัตร ซองบัตร เอ่อ พนักงานเนาะ เขาเรียกว่าขาเพี้ยน ขาเพี้ยน อันนี้คือบัตร บัตร เอ่อ บัตรที่อุสอบงาน บัตรสอบงานได้ แล้วก็ นี่ก็เป็นปฏิทินไว้ดู เวลาดูวันที่เนาะ แล้วก็จะหนีบไว้ในลักษณะนี้เนาะ ก็จะเป็นประมาณนี้ การแต่งตัว ส่วน นี้ก็ไม่มีอะไรแล้วเป็น ถุงกระดาษถุงโน้ต เล็กๆน้อยๆที่อูเคยไปสอบไปทดลองงานมา อูก็ยังเก็บไว้เพราะว่าเป็นแบบเป็นแนวข้อสอบ ที่เคยสอบงานแต่ละตัวแต่ละตัวมา ส่วนอันนี้ก็เป็น วิธีการคิดโอ วิธีการคิดเงินเดือน นะ นี่หมดแล้ว อันนี้เป็นพลาสเตอร์ พลาสเตอร์ไว้ติดเทไว้ติดแผลเวลาเกิดอุบัติเหตุเกิดอะไรในไซต์งานได้รับบาดเจ็บอะไรเงี้ย กูก็พกไว้งั้นๆแหละ เผื่อมีประโยชน์ นี่ก็หมดแล้ว มีแผงยาแอนตาซินด้วย <laughs> ไม่ใช่ยาอะไรนะยายาทิฟฟี่ ไม่ชอบเป็นหวัดอุเป็นภูมิแพ้อุก็เลยแบบพกติดตัวไว้ นี่ก็ไม่มีแล้วทิชชู่ แล้วก็ถุงเปล่าไม่มีอะไรแล้ว เมื่อวาน เอ่อเอาเสื้อไปซักเปลี่ยนเสื้อกั๊กตัวใหม่ก็เลยเก็บออกใส่ถุง เดี๋ยวก็จะเอาไปทิ้งแล้ว โอเคนะจ๊ะ อันนี้คืออุปกรณ์ในการทำงานของอูแต่ละวันอูก็จะมีประมาณนี้แล้วก็พกอย่างเงี้ย คือพกอย่างเงี้ยแหละเดินไปเดินมาในไซต์งานตลอดทุกวัน แล้วก็อูก็เดี๋ยวอูก็จะมัดหัวติดกิ๊บแล้วก็มัดหัวเตรียมตัวเข้างานนะคะ อ่าสุขสันต์วันตรุษจีนนะคะใครได้หงเปาเท่าไหร่ เม้นมาบอกด้วย เดี๋ยวคลิปหน้าอูจะ มาถ่ายคลิปว่าอูได้หงเปาเท่าไหร่เนาะ เดี๋ยวเราเอามาแชร์กันเอามา แลกเปลี่ยนความรู้กัน อันนี้ก็เป็น ตรงไซต์งานของอูก็จะมีการ ใช้อุปกรณ์มีประมาณนี้แหละเนาะ อันนี้อูอยากจะเราจะจะแชร์ให้ฟัง อันนี้คือโรงงานอูเป็น ลักษณะนี้ใช้อุปกรณ์ประมาณนี้ เดี๋ยวโรงงานอื่นๆเป็นยังไง เดี๋ยวเราเอามาแชร์กันเนาะ มาแชร์ให้กันดูว่าเป็นยังไงบ้างแลกเปลี่ยนความรู้ความคิดกันเนาะ เดี๋ยวเดี๋ยว เจอกันคลิปหน้านะคะ ฝากกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ชินยาคอเลยบ๊ายบาย